ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທຸກໆຄົນນະ ตอนนี้อยู่กับรายการคำใส่ไอทีเนาะ ไอทีบ้านๆ มื้อนี้จะมาสอนการปริ้นเอกสารโดยใช้โปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ เนาะ นี่เลยโปรแกรมนี้ อ่า ขั้นตอนทำอิด ขั้นตอนทำอิดเนาะ ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลย หลังจากนั้นก็หาไฟล์เอกสารที่ต้องการปริ้น อันนี้สมมติเป็นพิมพ์หยังก็ได้ อ่า อ่า ตัวอย่างพิมพ์หยังก็ได้ ที่เราต้องการอยากปริ้นหรือไฟล์งานหยังต่างๆนะ ขั้นตอนที่ทำอิดให้ทำการไปที่ไฟล์นะ แล้วเลือก Print นี่จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา หรืออีกวิธีหนึ่งคือกด Control บวก P เนาะ หรือว่า Control P Control คือปุ่มใดนะ ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล ในคีย์บอร์ด แล้วกดปุ่ม ซี ที อาร์ แอล ในคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วกดตัว P เนาะ นี่จะได้หน้าต่างนี้คือกัน หรือสิเข้าไฟล์เลือก Print ก็ได้เนาะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน โอเค หลังจากนั้นได้หน้าต่างแบบนี้เข้ามาแล้วให้ไปที่นี่เลยเนาะ Printer เพื่อเลือกรหัสเครื่องปริ้นเนาะ ว่าเราใส่รุ่นใด อ่า ในนี้สิมี Canon เอ็ม เอฟ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ และก็ Canon เอ็ม พี สองแปดศูนย์ อ่า แล้วก็มีหลายๆเครื่อง แต่ในนี้สิปริ้นออกทาง อ่า Canon เอ็ม พี สองแปดศูนย์ นี่เนาะ เครื่องนี้ก็เลือกเป็นเครื่องนี้เลย Canon เอ็ม พี สองแปดศูนย์ ที่มันเขียนคำว่า ready ready คือพร้อมใช้งานเนาะ ให้เข้าใจเนาะ คือพร้อมใช้งาน เป็นปรินเตอร์ที่พร้อมใช้งานในขณะนี้ แต่ถ้าเป็น Canon เอ็ม เอฟ สามหนึ่งศูนย์ บ่ได้เสียบสาย มันจะขึ้นคำว่า offline offline คือปิดเครื่องนะอยู่ เราบ่สามารถปริ้นได้ อ่า ให้เลือกเป็น Canon ตัวที่มันเขียนคำว่า ready เนี่ยเนาะ ตัวใดที่บ่แม่น ready ก็บ่ต้องเอา อ่า ready คือพร้อมใช้งาน โอเค เลือกตัวนี้ และตัวนี้คือ page คือเลือกหน้าที่ต้องการปริ้น สมมติว่าเอกสารของท่านมีอยู่สิบหน้า และท่านอยากปริ้นเอาแต่หน้าที่หนึ่ง ท่านก็เขียนเลขหนึ่งใส่ อ่า เนาะ พิมพ์เลขหนึ่งใส่ แต่สมมติว่าอยากพิมพ์แต่หน้าที่หนึ่งหาหน้าที่ห้า ท่านก็พิมพ์เข้าไปเลยหนึ่งนี่เนาะ หาห้าแบบนี้ มันก็จะออกแต่หน้าที่หนึ่งหาหน้าที่ห้า โอเค และตัวนี้คือ copy อันนี้คือชุด ชุดเนาะ อันนี้ท่านต้องการพิมพ์ออกมาจากชุด สมมติหนึ่งชุดท่านก็เลือกหนึ่ง ถ้าอยากพิมพ์ออกมาสองชุดท่านก็เลื่อนขึ้นเป็นเลขสอง หรือว่าพิมพ์เอาก็ได้เป็นเลขสองเลขสาม หรือว่าเท่าใดชุดก็แล้วแต่เนาะ พิมพ์เอาเลย เป็นร้อยเป็นพันชุดก็แล้วแต่ โอเค ຫຼັງຈາກນັ້ນສົມມຸດອັນນີ້ເລືອກເປັນຊຸດໜຶ່ງ ເລືອກເປັນໜ້າ ຖ້າຕ້ອງການປິ່ນໝົດກໍບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງພິມຕົວນີ້ໃສ່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງການປິ່ນໝົດໄຟລ໌ເລີຍ ກໍບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງພິມຕົວນີ້ໃສ່ ໂອເຄ ແລ້ວຕົວນີ້ມີໜ້າດຽວນີ້ ເອກະສານມີໜ້າດຽວ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາກັບມາທີ່ຄລິກເມົາສ໌ໃສ່ຄຳວ່າ print ຫຼັງຈາກເລືອກຊຸດເລືອກຫຍັງແລ້ວແຕ່ ອັນນີ້ຊິເລືອກເປັນຊຸດດຽວ ແລ້ວກໍຊິປິ່ນໝົດໄຟລ໌ເລີຍ ຄືໄຟລ໌ນີ້ໝົດໄຟລ໌ກໍມີໜ້າໜ້າດຽວນີ້ແຫຼະ ຫຼັງຈາກນັ້ນຄລິກເມົາສ໌ໃສ່ຄຳວ່າ print ເນາະ ນີ້ນະ ຫຼັງຈາກນັ້ນມັນກໍຈະປິ່ນເອກະສານທີ່ເຮົາຕ້ອງການປິ່ນອອກມາເນາະ ໂອເຄ ຂໍຂອບໃຈນະຜູ້ທີ່ຕິດຕາມເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບເນາະ ຫວັງວ່າທ່ານຊິໃຊ້ປຸ່ມໄລປຸ່ມແຊຂອງທ່ານໃຫ້ເກີດປະໂຫຍດເນາະ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ຫຼືກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເນາະທາງ YouTube ຂໍຂອບໃຈເນາະ.